เอาแล้วไปขายตลาดไสแน่หรือว่าน้ำไปแต่น้ำตลาดนัด
อันนี้ก็ไปตามตลาดนัดค่ะ
ตลาดนัดอย่างเดียว
จันทร์พุธศุกร์จะไปตลาดปันเปือยค่ะแต่ว่าคันเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์ก็สิไปบ้านดงแดงบ้านเสือโคกค่ะ
อ๋อ ครับ
แมนค่ะ
เสือโกกว่าปีพูดน่ะ
แมนค่ะ
อ๋อตลาดใหญ่นะ
ค่ะใหม่ๆสดๆเลยจ้า
เอาถ้าบ่ได้มาขายตลาดนัดเฮาขายอยู่ไสแน่นี่
ขายอยู่ปทุมรัฐก็ขายครับตามตลาดนัด
เจ้ ซื้อว่าร้านนี้หยังฝากไว้รถฝากร้านฝากร้าน
ที่เหรียญทอดไฮโซครับ
เบอร์โทรศัพท์ ที่จริงอยากเอาไม้ให้พุ่นละ
โอ้ย089
ท่านยังสิเข้าดี
298 7413ครับ
ครับ
ครับผม
หอยปัง ขายจังไดล่ะครับเนี่ย
โลละ60 บาทค่ะ
กิโลละ60 บาท ไปรับมาใส่ละแม่
อันนี้มาแต่เวียงเสค่ะ
เสลภูมิ
ค่ะ ค่ะ โล60 บาทจ้าแม่ อันนี้เป็นร้านขายของป่าค่ะ ซื้อแม่ที่ค่ะอยู่ขายของป่าอันมีสุยางสุแนวค่ะ ประเภทหอยนี่ล่ะ มีหอยปังหอยหน้า หอยจูบมื้อนี้หอยจูบเบิดหอยหน้าเบิดค่ะเหลือแต่หอยปังกับหอยเชอรี่ จ้าก็สิมีหลายแนว มีปลาโหลดมีหยังนี่ล่ะค่ะ เป็นอาหารบ้านเฮานี่ล่ะ จ้า
ขาย
ถ้าสนใจอยากซื้อกันโทรก็ได้เด้อค่ะ จ้าเบอร์โทรกะ0090จ้า 0908560445เด้อค่ะ โทรได้เด้อค่ะ เด้อ โทรถามว่ามีหยังแน่มีหยังแน่อยากได้อีหยังแน่ลังคาอยาก ได้หยังกะมีอันลังคามีค่ะโทรคอยโทรหากัน
ร้านแม่ตั้งอยู่ไสขายอยู่ไสแน่เวลาใด
จ้ากะมีประจำอยุจัดตูค่ะ ขายอยุจัดตู ตลาดเช้าจัดตูค่ะ เป็นตลาดเช้าค่ะ แล้วก็ตลาดบ้านดงแดงเฮานี่ล่ะค่ะทุกวันพฤหัส จ้าอยู่ตลาดอัน จตุกะทุกวันทุกเช้าค่ะ ขายทุกเช้า จ้า จ้าแถวหน้าธกสบ้านนั่นค่าน้อยก็ไปคือกันค่ะ จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
แมงดาขายไหนนี่
ไอ้นั่นสามตัว สามตัว20จ้ะอันนี้ตัวละอันนี้สามตัว50จ้ะอันนี้ตัวละ10 บาทตัวหอมจ้ะอันนั้นตัวแม่
โอ้ มีหลายราคา
จ้า ตัง
หมูนี่ติหมูมันหอม
จ้านี่ตัวปูดหมูมันหอมจ้ะ
ตัวผู้มันหอมเนาะ ตัวผู้20 บาท
ตัวละ20 จ้า
ตัวละ 20
จ้า แต่ว่าสามตัว50
สามตัว50
จ้า
แมงดาหน้าแท้ๆเลยตัวนี้
แม่นค่ะ
เพิ่นไปหาน้ำทงน้ำทาเนาะ
เคยเพิ่นกลางดังไหมจ้ะ
อ๋อ
กลางดัง
เขียดจ้าค่ะมี
เขียดจ้าผู้เฒ่าไปสอน
ถุงละ50 บาทบ่
จ้า
เขียดจ้า หัวบักหอย หัวบักหอยก็ 50
หอยเชอรี่จ้ะหอยเชอรี่ถุงละ50อันไหนจ้ะ